ใครที่เป็นแฟนหรือ เอฟ ซี ทีมชาติบราซิลเนี่ย คงรู้ว่าบราซิลเนี่ย ได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาห้าครั้ง และครั้งแรกเนี่ยที่ได้เนี่ย ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยเอ็ด ตอนนั้นฟุตบอลโลกจัดที่สวีเดน และบราซิล ก็ ชนะเจ้าภาพในนัด ชิงชนะเลิศนะ ห้าสอง สองประตูนั้นเนี่ย เป็นฝีมือหรือฝีเท้าของ เปเล่ เปเล่แจ้งเกิดเนี่ย ก็ ฟุตบอลโลกครั้งนี้แหละ ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์มากเพราะเขาอายุแค่สิบเจ็ด ทำลายสถิติหลายอย่าง รวมทั้ง เป็นเยาวชนคนแรกนะที่สามารถจะ เตะฟุตบอลหรือทำประตูเข้าได้ในนัดชิงชนะเลิศ อันนี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสารคดี เรื่องหนึ่งนะ ทำโดยชาวสวีเดน เกี่ยวกับฟุตบอลโลก ครั้งนี้ คนที่เดินเรื่องเนี่ย ชื่อชาร์คเดอแวร์ เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวสวีเดน และทั้งเรื่องเนี่ยก็ชี้ว่า จริงๆแล้วฟุตบอลโลกครั้งนั้นน่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ไม่ได้จัดที่สวีเดน แต่จริงๆจัดที่อเมริกา ไอ้ที่เข้าใจว่าจัดที่สวีเดนเนี่ยเป็นเรื่องแหกตานั่นแหละ เขาก็มีหลักฐานหลายอย่าง เช่นภาพถ่ายของนักฟุตบอลสวีเดน background เป็นภาพบ้านซึ่งมันไม่มีในสวีเดน ในเวลานั้นนะแต่ว่าเป็นภาพบ้านที่ อยู่ในลอสแองเจลิส แล้วเขาก็ยังชี้นะว่าไอ้เงาเนี่ย เงาที่เงาของผู้เล่นที่มันตกกระทบ บนสนามเนี่ย มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ที่สวีเดนในช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นช่วงเวลาหน้าร้อน แล้วเข้าไปสัมภาษณ์อีกหลายคนนะ ก็ดู มีชื่อเสียง ก็บอกว่าเนี่ยมันไม่จริงหรอก ที่จัดที่สวีเดนเนี่ย จัดที่อเมริกาต่างหากเพราะตอนนั้นอเมริกานี่ต้องการ สร้างแนวร่วม กับสวีเดน ให้สวีเดนมาร่วมมือในการ ต่อต้านรัสเซียเพราะตอนนั้นเป็นช่วงสงครามเย็น ก็เลย ไปอุปโลก หรือไปหลอกลวงคนทั้งโลกว่าเนี่ยฟุตบอลโลกจัดที่ สวีเดน บอกว่าคนเชื่อมากเลยนะคนสวีเดนน่ะ มีคนจำนวนมากนี่เชื่อเลยนะว่า จริงๆแล้วฟุตบอลโลกครั้งนั้นมันไม่ได้จัดที่สวีเดนมันจัดที่อเมริกา เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วย นักฟุตบอลสวีเดน ที่ได้รองแชมป์เนี่ยปีนั้นก็บอกว่า มันไม่จริง จัดที่สวีเดนแท้ๆก็ผมเนี่ยลงแข่งในสนามกลางกรุงสต็อกโฮล์มเองเลยนะ แต่พูดขนาดนี้คนก็ยังไม่เชื่อนะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย ก็มาเปิดเผยว่าสารคดีชุดนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องแหกตา คนทำเนี่ยตั้งใจจะ หลอก คนดู มันไม่ใช่สารคดีหรือ documentary นะแต่เขาเรียกว่า mockumentary mock แปลว่า ล้อ ไอ้ชาร์กเดอแวร์เนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ชาวสวีเดน แต่ อุปโลกขึ้นมา แล้วก็ หลักฐานหลายอย่างที่เขา นำเสนอในสารคดีก็ ยกเมฆ นะ คนที่ให้สัมภาษณ์สนับสนุนทฤษฎีนี้ว่าฟุตบอลโลกจัดที่ อเมริกา เขาก็เป็นนักแสดง เล่นตามบท ถึงตอนนี้หลายคนก็ รู้ว่าถูกหลอกซะแล้ว ถูกสารคดี หรือสิ่งที่ได้ชื่อว่าสารคดีนี่หลอกเอา ที่สารคดีเนี่ยเขา ที่หลอกหรือแหกตาประชาชนเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรนะ ผู้กำกับหรือผู้อำนวยการสร้างนี่เขาบอกว่าเขาต้องการ เตือนคน ให้ตระหนักว่า อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆแม้สิ่งที่เรียกว่าสารคดี นะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่หลอกลวงเยอะ ที่ปัจจุบันเรียกว่า fake news แล้วมันไม่ใช่ fake news อย่างเดียวนะสารคดีสารพัด ที่เรียกตัวอย่างนั้นเนี่ยจริงๆก็ โกหก ที่จริงเรื่องนี้เนี่ย คนที่เขามีวิจารณญาณหน่อยเนี่ยก็ ดูสารคดีเรื่องนี้แล้ว ก็ไม่ควรเชื่อตั้งแต่แรก เพราะว่าการแข่งขันนักฟุตบอลโลก ทุกรอบเลยนะทุกนัดเลยจนถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ย คนดูเนี่ยมันหลายแสนนะ แล้วที่ดูทางโทรทัศน์อีกก็เป็นล้าน จะไปหลอกลวงได้ยังไงนะ ถ้าไปหลอกลวงว่ามันจริงๆมันไม่ได้จัดที่สวีเดนเนี่ย มันก็ต้องมีคนจำนวนมากที่ไม่เชื่อเพราะว่า ไปดูไปชมฟุตบอลเนี่ยด้วยตัวเองที่สวีเดน แต่คนเหล่านั้นจำนวนมากก็อาจจะตายไปแล้ว แต่คนที่ยังอยู่เนี่ยก็น่าจะคิดสักหน่อยนะโอ้มันจะหลอกกันได้ยังไงนะ คนเป็น แสนๆเป็นล้านๆเนี่ย เกี่ยวข้อง กับการแข่งฟุตบอลที่สวีเดนไม่ใช่แค่คนดู แต่ว่า ยังรวมถึงนักกีฬา หรือว่าทีมงาน เป็นพันเป็นหมื่นชีวิต ถ้าคิดสักหน่อยนะว่าเออมันจะหลอกได้ยังไง หรือว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงนะที่หลอกคนทั้งโลกนะ เมื่อเวลานั้นในเวลานั้นว่าจัดที่อเมริกา แค่คิดเท่านี้เนี่ยมันก็รู้แล้วว่าเนี่ย ไอ้สารคดีนี่มัน ดูพิกลพิกล ยิ่งถ้าไปตรวจสอบหลักฐานเนี่ยหาข้อมูลด้วยตัวเองก็จะพบว่า สารคดีนี้นะ เจตนาที่จะทำให้คนเข้าใจผิด แต่เป็นเพราะคนไม่ค่อย ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เชื่อง่ายไม่ใช่วิจารณญาณ หลายคนก็เลยเชื่อว่าเออจริงนะสารคดีเรื่องนี้มันพูดจริงนะ ฟุตบอลโลกครั้งนั้นจัดที่อเมริกา นะ จนกระทั่งคนจัดผู้อำนวยการเขาเปิดเผยว่าสารคดีนั้นแหกตา คนก็เลยรู้ว่าเนี่ย เสียท่าไปซะแล้ว แต่ทำไมคนเชื่อเรื่องพวกนี้กันมากมายนะ เพราะคนเราลึกๆเนี่ยมันเชื่อว่ามันมีการสมคบคิดกัน นะ มี การสมคบคิดกันในหลายเรื่อง รวมทั้งเรื่อง ยู เอฟ โอ รวมทั้งเรื่อง การเหยียบพื้นดวงจันทร์ นะของนักบินอวกาศอพอลโลสิบเอ็ด เขาบอกนี่แหกตา มันไม่ได้ มีการเหยียบ หรือไปถึง ดวงจันทร์ เมื่อห้าสิบปีที่แล้วหรอก คนก็เชื่อกันนะ รวมต้องเชื่อหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะสารคดีนะเว็บไซต์ต่างๆ โดยเฉพาะช่วงที่เกิด โควิดเนี่ยโอ้มีข้อมูลเท็จเยอะแยะเลย ทั้งคลิปวิดีโอ ทั้ง ข้อมูลข่าวสาร คลิปบางอย่างนะ เจ้าตัวนี่ก็เชื่อจริงๆนะ แต่จำนวนไม่น้อยเนี่ย ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคน แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่หลอกลวงคนได้มากมายนะ คนจำนวนมากเนี่ยจึงเสียเงินไป เพราะถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไป ไม่ใช่แค่ปล่อยให้เขามาแฮ็กเอาบัญชีเอาเงินในบัญชีธนาคารนะ บางทีโอนเงินให้เขาเองเลยโอนด้วยความเต็มใจ เป็นล้านล้าน สิบล้านก็มี เพราะอะไรเพราะหลงเชื่อ เพราะว่าไม่ไต่ตองไม่มีวิจารณญาณหรือไม่ใช้หลักกาลามสูตรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้นี่ ยิ่งมันมี เอ ไอ ที่สามารถที่จะเติมแต่ง ข้อมูลข่าวสารหรือสร้างภาพที่เป็นเท็จหรือเสียง ที่ไม่จริงได้ ยิ่งต้องระวัง นะต้องยับยั้งตั้งชั่งใจอย่าหุนหันพรุ่ง หรือว่า อย่าหุนหันพลันแล่นนะ ตั้งสติให้ดีแม้เขาจะมาหลอกให้เรากลัวให้เราโกรธ ให้เราโลภ นะหรือว่า มาเสนอข้อมูลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อของเราว่า มันมีการสมคบคิดชักใยอยู่เบื้องหลัง นะเหตุการณ์ต่างๆในโลกนี้ เดี๋ยวนี้คนคิดแบบนี้เชื่อแบบนี้มากนะเรื่องทฤษฎีสมคบคิด นี่พอใครมาพูดเรื่องพวกนี้โอ้ย เตรียม เชื่อเต็มที่เพราะมันสอดคล้องกับความเชื่อของตัวเองอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องรู้จักทักท้วงบ้างนะ แล้วก็ตั้งสติให้ดี อย่าไปหลงเชื่อง่ายไม่งั้นก็อาจจะหมดเนื้อหมดตัว ไม่ใช่แค่ เข้ารกเข้าผงเท่านั้น เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ถ้าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธา มณีโชติระโสยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน หิติคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน สีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ
มีปกติ
ต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลัง
สอบพ่อมงคลจงมีแก่ท่าน ทุสาพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า ภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม นุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ โสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ